กลับมาพบกับ Channel ดิว underscore six ninety love กันค่ะ เย้ อันนี้ตอนนี้เราอยู่กับคุณยาย คุณแม่แล้วก็คุณน้องค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูน้องกันค่ะ น้องเราเพิ่งเริ่มแบบเริ่มไปดูเห็นหัวไหมคะ นี่คือหัวของน้องเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราให้ดูน้องแล้วก็ไปชมตรงนี้เราจะมารีวิวเป็นสกุชชี่คอลเลคชันทั้งหมดค่ะดิวนับได้ สามสิบแปด ชิ้นนั้นน่าจะใช่นะคะ แล้วก็ รวมพวกอะไรนะคะ แต่ว่าพวกวงกลม พวงกุญแจ เราไม่ได้รวมนะคะ แต่ที่เหลือเรารวมหมดนะคะ ก็จะมารีวิวเป็นพวงกุญแจประมาณสองอันของดิวนะคะ ที่ดิวสะสมมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูน้องกันดีกว่าน้องจะเป็นอะไรน้องจะเงยหน้ามองเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ก็จะเป็นน้องของเรานะคะ นี่ มองกล้องทำไมคะตัวเล็กเนื้อ นี่แม่ก็นั่งเล่นโทรศัพท์นะคะ อันนี้คือเท้ายาย เอาลูกเอ้ยมันจะออกมาค่ะ น้องสามารถออกมาได้นะคะ ก็คือมีของเยอะแยะตรงนี้นะเราจะเป็นพวกเสื้อผ้าน้องค่ะ ก็ ดิวก็เดี๋ยวเราไปเริ่มรีวิวสกุชชี่คอลเลคชันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพูดพร่ำเพรื่อกันไปนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลย ชิ้นแรกของดิวนะคะที่ ดิวก็ค่อนข้างจะสะสมมานานนะคะ ก็จะเป็นพวก ขอเริ่มจากไอศครีมกันก่อนนะคะ ก็ดิวก็สะสมเป็นสองสี อ้าวอ้าว อ้าว อ่ะนี่ไงคะก็ ตุริงจะมี กะทิสตรอเบอรี่อ่อน มีโรส sprinkle ด้านบน มะนาวกะทิ มีโรส sprinkle ด้านบน อันนี้จะเป็น พวงกุญแจแล้วก็จะมีปลาแบนปลาหมึกอยู่นะคะ จะเป็นบีบแล้วตาโตมากน่ากลัว ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ดิวชอบมาก ตัวนี้ก็จะเป็น tag แต่ว่า tag หลุดนะคะ เป็นของ เลิฟอะไรเนี่ยแหละค่ะดิวจำไม่ค่อยได้ tag ของพวกนี้น่าจะหลุดหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวตุกอะไรแหละดูว่า นี่นะคะ ก็จะมีสองสี ต่อไปนะคะ ก็คือมันจะรวมกัน ต่อไปก็จะเป็น กุปปี้ดูไอศครีมโคนค่ะ ต่อไปนะคะ ดิวจะยาวเลยนะ เป็นซาลาเปาค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแพ็คค่ะ จะมีซูชิ มีขนมปัง มีโดนัท แล้วก็มีมาการองหัวใจสามอันค่ะ แล้วก็จะเป็นรูป bun หัวใจ ก็จะมีเป็น บัชบันด้วยค่ะ มินิบัชบัน ต่อไปก็จะเป็น
เรียอยากมานี่ไง
เออ ครีมพับคิตตี้ ก็จะเป็นพวก อันนี้จะเป็น melon bun medium melon bun นี้ก็จะเป็นอะไรไม่รู้ดิวไม่รู้ชื่อนะคะก็ต่อไปก็จะเป็นเค้กค่ะ ก็จะมี นี่นะ มีเค้กประมาณสาม <laughs> น้องเราใหม่กันก็จะเป็นนี่ค่ะ จะเป็นเค้กตัวนี้จะ slow นิดหน่อยนะ ก็จะเป็นเค้กอันนี้นะคะ จะเป็นเค้กสามเหลี่ยม แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ jumbo bun bun แล้วก็จะเป็นเค้กตัวนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นเต่า <laughs> จะมีสองสีนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวจะแข็งๆนิดหน่อยนะคะ แข็งตรงหัวนิ่ม ส่วนอันนี้นิ่มตรงตรงตัวนะคะ แล้วหัวก็นุ่มเหมือนกันนะคะ slow ด้วยตัวนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น medium อ่า medium bun ไซส์กลาง <laughs> ต่อไปก็จะเป็นไข่เด้งค่ะ จะเป็นปลาเป็น ต่อไป ก็เป็น โดนัทนะคะ ต่อไปก็นี่นะ เป็นขนมปัง อ่า ตัวนี้ก็เป็นของเพื่อนดิวนะคะ ที่จับฉลาก แต่ว่าดิวขอมารีวิวด้วยละกัน เพราะว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้ว แต่ดิวยังไม่ให้เพื่อนค่ะ เพราะว่าดิวยังไม่นอนที่นี่ ให้น้องเงียบๆนะคะ เพราะว่ามันจะมีเสียงเพลงมาอีกนะ ก็เพราะว่าตอนนี้มันมีเสียงเพลงแต่ว่าเสียงเพลงมันจะเบา กลัวดิวกลัวแบบเสียงดิวเบาประมาณนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ดิวขออนุญาตแค่นี้นะ นี่นะ แล้วต่อไปก็จะเป็น เอออะไรอะ เป็น My Melody Head Bun น้องเราใหม่แล้ว น้องเราอยู่ตรงนี้ จะเป็นมีเดียมไปรถบัน จะเป็นอย่างนี้นะคะ สายอย่างนี้ไว้แบบ อย่างนี้คงไม่ใช่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ ต่อไปฮู้โฟคิตตี้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ แล้วด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ จะมี melon bun ของดิวเป็นตัว slow นะคะ ก็จะเป็นเป็นตัวนี้ปากหลุดนะ จะเป็นปังโดนกัดจะเป็นไส้เผือก แล้วก็จะมีเป็น เอออะไรอะเขาเรียกว่า แฮมเบอร์เกอร์จัมโบ้ ต่อไปเป็น จัมโบ้แพนบ้าแพนแพนด้าโบแดงนะคะ กับ จัมโบ้ bun นะคะ แล้วต่อไปใกล้หมดแล้วนะคะเหลืออีกสี่ชิ้นก็จะเป็นแล้วก็จะเป็น หลายชิ้นเหลือก็จะเป็นหมี แล้วก็ เดี๋ยวเราจะรีวิวเอ่อพวงกุญแจตัดหน้านิดนึงนะคะ ก็จะเป็นพวงกุญแจอย่างนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นของ Happy Channel นะคะ เป็นช่อง Happy Channel นั่นก็คือช่องพี่ฟิล์มกับน้องฟิลนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเขียนว่า Happy Channel จาก เราได้มายังไงก็คืองานหนึ่งแสน Subscribe นะคะหนึ่งหมื่นหรือหนึ่งแสนประมาณนั้นค่ะ ก็มีจัดที่ร้าน Made in Japan ที่เมกะบางนาเราก็ได้ไปร่วมด้วยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นพวงกุญแจที่เขียนว่าดิวค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย จะเป็นอย่างนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นสีใสเป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีประจำตัวที่เราชอบ ต่อไปก็เป็น อันนี้เราใส่ตะกร้านี้ไว้นะคะ และต่อไปก็เป็นมินเนี่ยนเค้กโรนะคะ ก็คือชิ้นไหนที่เรายังไม่ได้รีวิวแบบเป็นแยกอะเดี๋ยวดิวจะพาพยายามรีวิวให้ บางชิ้นดิวก็ยังไม่ได้รีวิวลงให้นะคะ จะไม่ได้ของคลับคาบิคาบิคาบิ คาบิบาราซานนะคะ คาบิบาราซานนะคะ เป็นคาบิบาราซานนั่นเองค่ะ นี่จะเป็นแห่ของคาบิบาราซานนะคะ เป็นด้านหน้าค่ะ เอ้ย จะเป็นด้านหน้าค่ะ จะเป็นคล้ายๆหูหนูแฮมสเตอร์นะ ถ้าเป็นตัวคาบิอะ ด้านหน้านี่ด้านหลังนะคะ ต่อไปก็เป็นเข้าสู่ของ iBloom กันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น มินิพีของ iBloom นะ มันเราบีบไม่ได้เดี๋ยวเราขอแกะนะคะ อ่ะ ก็กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ก็สโลว์มาก
อย่าว่าผิดเลย
ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น Baby Bear ของ iBloom แล้วก็เป็นแพ็กเกจนะคะ และต่อไปเป็นสุดเจ้า
อย่า
จะเป็นตัวที่เราชอบ
หายาอย่าจะกิน
มากๆ ก็คือ English Space ตัวนี้ก็คือเราได้มาในงานหนึ่งแสน
เนี่ย
Subscribe นะคะกับ
คนเย็นเจี๊ยบเลย
พวงกุญแจพวงนี้ค่ะของพี่ฟิล์มและน้องฟิลนะคะ แต่ว่าอันนี้แม่ปุ๊กเป้จับให้เรานะคะ นี่นะคะ วันนี้ดิวก็ต้องขอลาไปก่อน
อย่ามากัดยาย
อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ให้กับดิวกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะจุ๊บ
หมาหมากัดคนเหรอ